ถนนสายวัฒนธรรมบุรีวานิชตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูล เส้นทางที่ร้อยเรื่องราวในอดีตที่เคยรุ่งเรือง และโอบล้อมด้วยกลิ่นไอวัฒนธรรมสามศาสนา ยังคงอบอวลเมื่อย่างกายมาสัมผัส การเดินทางมาเยือนถนนบุรีวานิชจะพบกับความสวยงามของสถาปัตยกรรมไทย จีน มุสลิม เริ่มจากฝั่งขาเข้าถนน จะเห็นมัสยิดมัมบัง ซึ่งเป็นมัสยิดกลางประจำจังหวัดสตูลเลยโค้งหอนาฬิกาจะเห็นตึกชิโนโปรตุกีสและเจดีย์วัชนาธิปเฉลิม พระอารามหลวงในมุมไกล เมื่อถึงแยกป้อมตำรวจซ้ายมือ จะเห็นเสามังกรหน้าศาลเจ้าโปเจ๊เก้ง ตั้งเด่นสง่า น้อยคนนักจะได้เข้ามาสัมผัส หากไม่ตั้งใจเดินทางมานางสาวอิสลาคงนวลหรือน้องกีตาร์สาวน้อยวัย 21 ปีชาวจังหวัดสตูล ผู้ชื่นชอบและหลงใหลงานสถาปัตยกรรม และเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ ได้ถ่ายทอดและทำในสิ่งที่รัก เพื่อบอกต่อให้คนในสังคมออนไลน์ได้รับรู้ ผ่านเพจถนนบุรีวานิชถึงมนต์เสน่ห์ความสวยงามของสังคมพหุวัฒนธรรม ดินแดนปลายด้ามขวานจังหวัดสตูล ที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์
ตอนแรกคือเริ่มแรกไปเรียนปีนังค่ะก็ปีนังมีตึกเก่าเยอะแล้วก็สวยมีประวัติศาสตร์อะไรอย่างงี้เราก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมปีนังมีคนมาเที่ยวเยอะบ้านเราเนี่ยก็มีเหมือนกันแต่ทำไมไม่ค่อยเหมือนแค่เพื่อนหรือว่าคนในท้องที่ก็ไม่ค่อยรู้จักแล้ว ก็เลยแบบ ไหนเราแบบต้องทำยังไงให้คนรู้จักอะไรอย่างงี้มาคิดดูก็เลยทำเพจดีกว่า เพราะว่า Facebook หรือในโซเชียลมันแชร์กันเยอะ
เพจถนนบุรีวานิชน้องกีตาร์สร้างขึ้นเมื่อปี 2561 ต้องการสื่อสารเรื่องราวความสวยงาม ผ่านภาพในอดีตและปัจจุบันที่เคยรุ่งเรืองของผู้คนที่นี่
มีหลายๆเรื่องเลยค่ะบนถนนเส้นนี้แต่ว่าเหมือนบ้านเราเนี่ยตอนนั้นฟังเรื่องบ้านตัวเองไปอ่านมาอะไรอย่างงี้ก็แบบน่าสนใจดีนะแบบมีทหารญี่ปุ่นเคยมาอยู่อะไรอย่างงี้แบบสมัยสงครามโลก ก็เลยแบบ ลองเขียนเล่าดูก็มีคนมาสนใจเยอะอะค่ะ
ถนนบุรีวานิชในอดีตเรียกถนนมัมบังนังครา เป็นถนนสายแรกของเมืองสตูล มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานกว่า100 ปี เรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นบนถนนเส้นนี้ ถูกบอกเล่าผ่านคนสตูลจากรุ่นสู่รุ่น บางเรื่องอยู่ในความทรงจำ หรือใช้ชีวิตบนถนนเส้นนี้ อดีตที่นี่เป็นย่านการค้าที่สำคัญของเมืองสตูล สองฝั่งถนนเต็มไปด้วยกิจการโรงแรมร้านอาหาร ร้านน้ำชากาแฟ ร้านผ้า คลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่สัญจรผ่านไปมา
ก็เป็นอย่างนี้แต่ว่ามีต้นมะขามเขาปลูกไว้มีอยู่เดิมแล้ว ที่มะจำได้ที่เห็นก็มีต้นมะขามก็แก่อย่างนี้แล้วนะมะขามที่สงสัยจะมากกว่า100 ปีแล้วเลย ตอนที่ว่ากำลังรุ่งเรืองนั้นก็ดีนะพอเดี๋ยวนี้มันเงียบตลาดมันแตกออกไปเยอะนะ ตลาดก็มีตลาดนอกนี่เยอะ เพราะว่าเมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นตลาดสดด้วยมีโรงหนังเมื่อก่อนถ้าออกบวชอะไรอย่างนี้คนจะเยอะมากเลย ก็สองวิก ออก วิกนี้เข้าวิกนี้มันสลับเรื่องกันได้คนจะเยอะมากๆคนเกาะคนอะไรก็ขึ้นมาเที่ยว ถึงเดี๋ยวนี้เขาไม่รู้หายไปไหนหมด
คือมาตั้งร้านค้าค้าขายนะ ก็มีร้านอาหารใครถนัดก็ขายอาหารไปใช่ไหมก็ค้าขายส่วนใหญ่นะ ก็อิสลามยังน้อยอิสลามอยู่รอบนอกอ่ะ
อยู่รอบนอก
ครับ
อ๋อ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ตอนนั้นก็ถ้าเป็นคนจีนก็ประมาณ 90% อ่ะ
ในช่วงปีไหนพอจำได้ไหมคะ
โอ้ยก่อน 2500 อีกก็เขาเริ่มกันแล้วไงใช่ไหม
อ๋อ พื้นที่แสดงตรงนี้เป็นศูนย์กลางของคน
เป็นศูนย์กลางเลยบุรีวานิชเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง
ปัจจุบันแม้ถนนเส้นนี้ไม่ได้คึกคักเหมือนวันวาน แต่ยังคงเสน่ห์ความสวยงามของตึกลาบ้านช่อง สไตล์ชิโนโปรตุกีสโบราณ และวิถีชีวิตของสังคมพหุวัฒนธรรม ที่อยู่กันอย่างหลากหลายลงตัวและสงบสุข การปลุกเมืองที่หลับไหลของต้นกล้าคืนถิ่นน้องกีตาร์ได้จุดไฟให้ชุมชน ผู้นำท้องถิ่นและศิลปิน ลุกขึ้นมาสร้างแลนด์มาร์คด้วยการทำถนนสตรีทอาร์ต บอกเล่าเรื่องราวสังคมพหุวัฒนธรรมผ่านภาพวาดที่อยู่กันอย่างมีความสุขจากอดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ความตั้งใจจากส่วนลึกของต้นกล้าคืนถิ่นคนนี้ อยากเห็นการอนุรักษ์ตึกโบราณ และคนรุ่นใหม่ได้รู้จักประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าของสังคมชายแดนถิ่นสโตย จังหวัดสตูล ให้กลับมามีชีวิตชีวาและคึกคักอีกครั้ง